สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของคู่รักคู่หนึ่ง ที่ได้เดินทางไปพักผ่อนที่บ้านพักตากอากาศของเขา แต่ทว่าพวกเขากลับถูกรบกวนโดยแขกที่ไม่พึงประสงค์ ทั้งคู่จึงได้วางแผนการที่จะจัดการกับคนพวกนั้น แต่ทว่าเรื่องราวก็บานปลายใหญ่โต จนถึงขั้นฆาตกรรมและอำพรางศพสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะมีชื่อเรื่องว่า Cottage Country ของทอดพนักงานหนุ่มออฟฟิศที่กำลังถูกเจ้านายตำหนิทีมของเขาอย่างรุนแรง ทอดนั้นรีบส่ายหน้ากับสิ่งที่เขาได้รับฟัง เพราะว่าเพื่อนร่วมงานของเขาสร้างปัญหาให้เขาอีกแล้ว ทอดได้ตัดสินใจโทรไปหากำลังใจของเขาอย่างแคมมี่ ที่ตอนนี้กำลังจัดเตรียมข้าวของเพื่อไปพักผ่อนหย่อนใจที่บ้านพักตากอากาศ ทั้งคู่บอกรักและให้กำลังใจก่อนที่จะวางสายไป เมื่อทอดกลับมาถึงบ้านพวกเขาก็ออกเดินทางทันที แคมมี่บ่นว่าเจ้านายของทอดใช้งานเขาเยี่ยงทาสกว่าที่เจ้านายจะปล่อยให้ทอดเลิกงานมาทำให้เราต้องเดินทางช้า แคมมี่ได้ปลอบใจทอดว่าเอาไว้ถึงบ้านเมื่อไหร่เธอจะสนองให้เขาอย่างถึงอกถึงใจเลยทีเดียว ตลอดการเดินทางร่วม สิบหก ชั่วโมง ในที่สุดทอดกับแคมมี่ก็เดินทางมาถึงบ้านพักตากอากาศของพวกเขา ในขณะที่ทอดกำลังจะเคลิ้มหลับเพราะความเหนื่อยล้า แคมมี่ก็เข้ามาเซอร์ไพรส์เขาตามที่เธอสัญญาเอาไว้ ในขณะที่ทั้งคู่กำลังจู๋จีกัน พวกเขาก็ได้เห็นใครบางคนมาแอบมองอยู่ข้างหน้าต่าง โดยที่คนคนนั้นก็คือชาเลนเจอร์พี่ชายแท้ๆของทอด เขาเป็นคนไม่เอาไหนแถมยังมีความสกปรกเป็นเลิศ มิหนำซ้ำชาเลนเจอร์ยังพามาชาแฟนใหม่ของเขา เดินทางมาเยี่ยมทอดอีกด้วย ทั้งคู่ดูเป็นกันเองกับทอดและแคมมี่เป็นอย่างมาก ชนิดที่ต้องเรียกได้ว่าขาดความเกรงใจกันเลยทีเดียว เช้าวันต่อมาทอดยังคงไม่พอใจตัวพี่ชายของเขา เขาจึงได้มาระบายอารมณ์ด้วยการผ่าฟืน แคมมี่ได้เดินมาคุยกับทอดเกี่ยวกับเรื่องชาเลนเจอร์ ทอดก็เลยบอกแคมมี่ว่าผมเกลียดเขาผมจะไล่เขาออกไป ในตอนนี้ชาเลนเจอร์กับมาชากำลังกินอาหารกันอย่างมูมามราวกับว่าเป็นบ้านของตัวเอง ซึ่งชาเลนเจอร์เองก็ว่างงานเป็นพวกเตะๆไปวันๆ ส่วนมาชาก็บอกว่าจะหากินกับผลงานศิลปะ พูดยังไม่ทันขาดคำชาเลนเจอร์ก็เริ่มสร้างปัญหาทันที เขาเอาหนังสือเล่มโปรดของทอดมาเป็นเป้าซ้อมยิงธนู ทอดพยายามห้ามพี่ชายเอาไว้แต่ทว่าเรื่องก็ยังไม่จบง่ายๆ มาชาได้บอกว่าเธอเบื่อบ้านนอกแบบนี้เต็มทนแล้ว ชาเลนเจอร์จะได้บอกให้เธอไปชวนแคมมี่เข้าไปเก็บเห็ดในป่า แคมมี่ที่ได้โอกาสจะได้บอกกับทอดว่า ระหว่างที่เธอไปเก็บเห็ดกับมาชา ทอดจะต้องพยายามพูดให้ชาเลนเจอร์ไปจากที่นี่ให้ได้ ซึ่งทอดก็รับปากว่าไม่มีปัญหาทางนี้เขาจัดการเอง หลังจากนั้นแคมมี่ก็พามาชาไปเก็บเห็ดตามแผน เธอกำชับกับทอดว่าอีกหนึ่งชั่วโมงเจอกัน ทอดพยายามจะเข้ามาคุยกับชาเลนเจอร์ แต่พอเขาได้เห็นหน้าพี่ชายที่มีความสุขจึงทำให้ทอดไล่พี่ชายไปไม่ลง แต่จนแล้วจนรอดทอดก็ตัดสินใจที่จะพูดความจริงกับพี่ชาย เขาบอกกับพี่ชายว่าที่เขาพาแคมมี่มาที่นี่ ก็เพื่อที่จะขอแคมมี่แต่งงาน ชาเลนเจอร์กำลังทำแผนของเขาพังและเขาต้องการความเป็นส่วนตัว แต่ทว่าชาเลนเจอร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ทำเป็นไม่สนใจ เขาใส่หูฟังฟังเพลงต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทอดที่โกรธจัดจึงได้ดึงหูฟังของพี่ชายและปาทิ้งลงทะเลสาบไป ซึ่งนั่นกลับกลายเป็นชนวนสงครามระหว่างเขากับพี่ ในตอนนี้ชาเลนเจอร์ไม่ยอมไปง่ายๆ แถมเขายังซัดหน้าทอดคืนด้วยอีกหนึ่งหมัด ทางด้านของทอดที่ถูกต่อยจนเลือดอาบได้เข้ามาทำแผลภายในบ้าน แต่ทว่าชาเลนเจอร์ก็ตามเข้ามาและบอกให้ทอดจ่ายค่าหูฟังคืนให้กับเขา ทอดจึงได้บอกพี่ชายว่าพี่ทำร้ายฉันเพราะของไร้สาระพวกนั้น ชาเลนเจอร์ก็เลยบอกว่าใครกันแน่ไร้สาระ ที่ขับรถตั้งไกลมาสิบสิบชั่วโมงเพื่อมาขอแฟนแต่งงานที่บ้านนอก ทอดที่ได้ยินแบบนั้นจึงรีบพุ่งเข้าไปชกหน้าพี่ชาย ก่อนที่ทั้งสองคนจะต่อสู้กันจนข้าวของกระจัดกระจาย ทอดได้ไล่เตะพี่ชายของเขาออกไปนอกบ้าน จากนั้นเขาก็โยนข้าวของของพี่ชายออกมาแล้วบอกให้ชาเลนเจอร์กลับบ้านไปซะ แต่ทว่าชาเลนเจอร์ก็วิ่งอ้อมมาที่ด้านหลังของบ้าน แล้วโผล่ไปเล่นงานทอดคืนจากทางด้านหลัง ชาเลนเจอร์ได้ตบหน้าทอดและเตะเขาจนเขาทนไม่ไหว ทอดจึงได้คว้าขวานมาสับคอพี่ชายจนตายคาที่ ในตอนนี้ทอดพลั้งมือฆ่าพี่ชายจนตายโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจ ทอดนั้นรู้สึกสับสนและไม่รู้ว่าเขาควรจะทำยังไงต่อไปกันดี อีกไม่ถึงชั่วโมงแคมมี่กับมาชาก็จะกลับบ้านมา ทอดจึงได้ตัดสินใจใช้ผ้าใบมาคลุมศพของพี่ชายเอาไว้ก่อน เมื่อมาชากับแคมมี่กลับมาถึงบ้าน แต่ทว่ามาชาก็ทักถามทอดว่าหัวไปโดนอะไรมา เธอสันนิษฐานว่าทอดกับชาเลนเจอร์จะต้องตีกันอีกแน่ๆ หลังจากนั้นเธอก็รีบถามหาชาเลนเจอร์ทันที ทอดก็เลยยอมรับว่าใช่พวกเราทะเลาะกัน แต่ทว่าชาเลนเจอร์หนีไปไหนแล้วเขาก็ไม่รู้ ทอดพยายามเปลี่ยนบรรยากาศด้วยการสวมแหวนขอแคมมี่แต่งงาน แต่ทว่าแคมมี่ก็บอกว่าเธอรู้จักเขาดี ทุกครั้งที่ทอดโกหกเธอจะดูออกเสมอ แคมมี่จึงได้ถามทอดว่าชาเลนเจอร์หายหัวไปไหนแล้ว ทอดก็เลยบอกเธอว่ามันเป็นอุบัติเหตุ ผมพยายามจะไล่เขาออกไปจากบ้านของเรา แต่ทว่าเขาก็ไม่ยอมไปแถมยังทำร้ายร่างกายผมอีกด้วย ผมจึงได้เอาขวานที่ใช้ผ่าฟืนฟันหัวเขา ทอดสารภาพกับแคมมี่ว่าตอนนี้ชาเลนเจอร์ตายแล้ว และศพของเขาก็อยู่ในห้องเก็บของของเรา แคมมี่จึงได้บอกให้ทอดตั้งสติเอาไว้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเธอจะอยู่ข้างเขาเสมอ เธอจะไม่มีทางยอมให้สามีของเธอต้องติดคุก พวกเราจะมีลูกด้วยกันและมีครอบครัวที่มั่นคง กับอีกแค่ศพของชาเลนเจอร์อย่าให้มันมาทำลายชีวิตของเรา พวกเราทั้งคู่มาช่วยกันจัดการเรื่องนี้กันเถอะ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็กลับเข้าบ้านและเห็นมาชากำลังเล่นโยคะ ทันทีที่ได้เจอหน้าพวกเขามาชาก็ถามถึงชาเลนเจอร์ทันที แต่ทว่าทั้งคู่ก็ไม่ยอมตอบอะไรและบอกว่าพวกเราต้องทำอาหารเย็น มาชาที่อยากรู้อยากเห็นจึงได้เดินตามเข้าไปในครัว แคมมี่พยายามชวนมาชาคุยเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากเธอ ในขณะที่ทอดแอบย่องเข้ามาพร้อมกับมีดเพื่อที่จะฆ่ามาชา แต่ทว่ามาชาก็ไหวตัวทันและหันกลับมาพอดี แคมมี่จึงใช้โอกาสนั้นใช้กระทะฟาดหัวมาชาจนเธอล้มลงไป มาชาเกิดอาการชักกระตุกไปทั่วทั้งร่าง แคมมี่จึงใช้ผ้าใบรัดคอเธอจนเธอขาดอากาศหายใจ และในที่สุดมาชาก็ตายกลายเป็นศพที่สอง สองคู่รักได้ช่วยกันหั่นศพของชาเลนเจอร์กับมาชา จากนั้นก็เก็บข้าวของของพวกเขาทุกชิ้นใส่ถุง พวกเขาเปลี่ยนผ้าปูที่นอนและเก็บข้าวของไปในบ้านจนเกลี้ยง ราวกับว่าที่นี่เหมือนไม่มีใครมาเยี่ยมพวกเขามาก่อน หลังจากนั้นทอดกับแคมมี่ก็หอบถุงชิ้นส่วนพายเรือออกไป พวกเขาโยนถุงทุกอย่างลงไปในน้ำและถ่วงเอาไว้เพื่อไม่ให้พวกมันลอยขึ้นมา เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่ทอดจะขอแคมมี่แต่งงาน พวกเขาพายเรือกลับเข้าบ้านอย่างชื่นมื่น ก่อนที่ทั้งคู่จะต้องช็อกกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า เมื่อจู่ๆก็มีกลุ่มคนจากที่ไหนก็ไม่รู้มาจัดงานปาร์ตี้ที่บ้านของพวกเขา กลับกลายเป็นว่าก่อนที่ชาเลนเจอร์จะตาย เขาได้โทรบอกเพื่อนๆของเขาให้มาปาร์ตี้ที่บ้านของน้องชายซะอย่างนั้น ที่พีคกว่านั้นก็คือสองสามีภรรยาข้าวใหม่ปลามันดันลืมจัดการกับรถของชาเลนเจอร์ที่จอดทิ้งเอาไว้ ซึ่งนั่นก็ทำให้ทุกคนที่อยู่ภายในงานรู้ความจริงแล้วว่าชาเลนเจอร์เดินทางมาที่นี่มาหาน้องชายของเขาจริงๆ เมื่อทอดกลับมาถึงบ้านทอดก็แกล้งถามคนภายในงานว่ามีใครเห็นชาเลนเจอร์บ้าง แต่ทว่าคนภายในงานกลับตอกหน้าเขาว่าแกเป็นใคร พวกนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วทอดนี่แหละที่เป็นเจ้าของบ้าน แต่ถ้าว่าทุกคนกลับไม่สนใจเขาเลยคงเล่นสนุกกันต่อไป ในเวลาต่อมาดอฟเพื่อนที่เคร่งศาสนาของชาเลนเจอร์ได้เดินเข้ามาทักทายแคมมี่ เขาเป็นคนแรกที่ถามหาชาเลนเจอร์กับแคมมี่ ดอฟที่บอกกับแคมมี่ว่าชาเลนเจอร์กับแฟนหายตัวไปนานมากแล้ว แล้วเธอรู้ไหมว่าเขาไปอยู่ที่ไหนกัน แคมมี่ที่กลัวความจะแตกก็เลยพยายามพูดบ่ายเบี่ยงว่า จริงๆแล้วพวกคุณอาจจะมางานปาร์ตี้ผิดงานก็ได้ แต่ทว่าดอฟก็เถียงว่าพวกเราทุกคนได้รับข้อความจากชาเลนเจอร์ให้รวมตัวมางานปาร์ตี้ที่ริมทะเลสาบ แคมมี่ก็เลยบอกว่าทะเลสาบนี้ตั้งใหญ่อาจจะเป็นที่อื่นก็ได้ ดอฟนั้นจับสังเกตแคมมี่ได้ ว่าทำไมเธอถึงต้องปฏิเสธว่าชาเลนเจอร์ไม่ได้มาที่นี่ ก็ในเมื่อรถของเขายังจอดอยู่ทนโท่ แคมมี่รีบปลีกตัวออกไปจากดอฟก่อนที่เขาจะถามอะไรมากกว่านี้ ดอฟพยายามนั่งครุ่นคิดและประมวลผลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีปัจจัยอะไรบ้างที่แคมมี่ไม่อยากให้เขารู้ว่าชาเลนเจอร์มาที่นี่ ทางด้านของทอดเขาก็ออกมาเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก่อนที่ดอฟจะเดินมาถามเขาหัวไปโดนอะไรมา ทอดจึงได้บอกว่าหัวเขากระแทกสะพานตอนที่ไปว่ายน้ำ ดอฟยังคงถามจี้กับทอดว่าชาเลนเจอร์ไปไหน แล้วอีกนานไหมกว่าเขาจะกลับมา ทอดก็เลยบอกว่าเขาไม่รู้เหมือนกันและเดินหนีเข้าบ้านไป ซึ่งนั่นก็เป็นการตอกย้ำดอฟว่าสองสามีภรรยาคู่นี้ดูมีพิรุธแคมมี่ได้เห็นว่าทอดดูเครียดจัดจึงเข้าไปถามเขาว่าคุณเป็นยังไงบ้าง ทอดก็เลยบอกว่าเขาเสียใจและเขาอยากอยู่คนเดียว ไม่นานทุกคนก็ชวนทอดกับแคมมี่มาร่วมวงกินข้าวด้วยกัน ทอดได้มองเห็นภาพหลอนเป็นชาเลนเจอร์ที่มานั่งร่วมวงอยู่ภายในงาน เขาจึงได้พยายามไล่ชาเลนเจอร์ออกไป แต่เมื่อชาเลนเจอร์ไม่ยอมไปสักที ทอดจึงได้ตะโกนออกไปว่าฉันนี่แหละฆ่าแกเอง ฉันนี่แหละที่หั่นศพแกเป็นชิ้นๆแล้วเอาไปโยนทิ้งแกเข้าใจหรือเปล่า ทุกคนที่อยู่ภายในงานต่างได้ยินเสียงของทอดกันหมด ก่อนที่แคมมี่จะรีบแก้ตัวแทนสามีว่าทอดน่าจะมีอาการเมาแดด หลังจากนั้นเธอก็รีบพาตัวทอดไปเข้านอน จากเหตุการณ์นั้นดอฟก็เริ่มปักใจเชื่อว่าจะต้องเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นกับชาเลนเจอร์แน่ๆ หลังจากที่แคมมี่ส่งตัวทอดเข้านอนเรียบร้อยแล้ว เธอก็ได้มานั่งลงข้างๆดอฟและพยายามยั่วยวนเขา แคมมี่นั้นรู้ดีว่าเพื่อนคนนี้ของชาเลนเจอร์สงสัยอะไรมากเกินไปแล้ว แต่ทว่าดอฟก็ยังคงถามเธอต่อไปไม่ยอมหยุด ดอฟที่ถามกับแคมมี่ว่ามันไม่แปลกไปหน่อยหรอ ที่รถของชาเลนเจอร์จอดอยู่ที่นี่แต่ตัวของเขาหายไป ทางด้านของทอดที่นอนไม่หลับเขาก็ออกมาดูว่าแคมมี่ทำอะไรอยู่ และได้เห็นแคมมี่ที่กำลังจู๋จี๋อยู่กับดอฟ แต่ทว่าดอฟนั้นก็ได้คว้าหูฟังขึ้นมาจากทะเลสาบ ซึ่งนั่นก็ทำให้ทอดจำได้ทันทีว่านั่นคือหูฟังของพี่ชายของเขา ทอดจึงได้พยายามวิ่งเข้าไปเอาหูฟังกลับคืนมาก่อนที่ความจะแตก แต่ในท้ายที่สุดแล้วแคมมี่ก็ใช้ลูกธนูแทงตาของดอฟ ก่อนที่ทอดจะตามมาซ้ำเขาเพื่อให้มั่นใจว่าดอฟจะตายชัวร์ ในตอนนี้ทั้งคู่ได้มาตกลงกันว่าจะทำยังไงกับศพของดอฟดี จะฝังเขาไปทั้งแบบนี้หรือหั่นเขาเป็นชิ้นแล้วไปโยนทิ้งที่ทะเลสาบเหมือนพี่ สุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็ตกลงกันว่าจะฝังศพของดอฟ โดยการลากศพของเขาไปในป่าเพื่อไม่เป็นเป้าสายตา หลังจากที่เสร็จธุระแล้วทั้งคู่ก็กลับเข้าบ้านมา และคิดว่าปัญหาทุกอย่างน่าจะจบลงหมดแล้ว จนกระทั่งวันต่อมาได้มีตำรวจมาเคาะประตูบ้านของพวกเขา ตำรวจได้แจ้งกับพวกเขาว่าเมื่อคืนนี้ มีผู้ชายที่ชื่อว่าดอฟได้โทรไปแจ้งตำรวจ ว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ที่ชื่อว่าชาเลนเจอร์กับมาจ้าหายตัวไป ทอดรีบแกล้งตีเนียนโดยการบอกว่าเขาเห็นชายที่น่าสงสัยเดินผ่านไปผ่านมาเมื่อคืนนี้ แต่ทว่าจากคำพูดของทอดจึงทำให้เรื่องราวบานปลายใหญ่โตมากขึ้น พวกตำรวจได้มาช่วยกันระดมทีมค้นหา แม้แต่แมรี่กับเอลพ่อและแม่ของชาเลนเจอร์กับทอดก็มาด้วย พวกเขาร้องห่มร้องไห้ด้วยความเสียใจ เพราะคิดว่าชาเลนเจอร์อาจจะถูกฆ่าตายไปแล้ว ในขณะที่ทอดมานั่งทำใจอยู่ปลายเตียง เขาก็ได้เห็นภาพหลอนเป็นศพของพี่ชาย ทอดจึงได้ถามพี่ชายว่าแกคิดว่าพวกตำรวจจะเจอศพของแกไหม ก่อนที่ผีมาชาจะเดินเข้ามาและชวนทอดมีอะไรด้วย สักพักหนึ่งภาพหลอนของทอดก็หายไป เพราะว่าแคมมี่เข้ามาบอกกับเขาว่าเธอมีแผนการดีๆแล้ว ในเวลาต่อมา แคมมี่ได้เดินลงมาด้านล่างด้วยชุดนอนที่เปื้อนเลือดของเธอ เธอสังเกตเห็นหยดเลือดที่ชุดนอนของเธอจึงได้ร้องอุทานว่า นี่มันรอยเลือดของชาเลนเจอร์ แมรี่ที่อยู่บริเวณนั้นด้วยจะได้ยินเสียงคำพูดของแคมมี่อย่างชัดเจน เช้าวันต่อมาทุกคนได้มานั่งทานอาหารเช้าร่วมกัน แมรี่ไม่กล้านั่งใกล้แคมมี่เพราะได้ยินเรื่องที่เธอพูดเมื่อคืน ทอดได้บอกกับพ่อและแม่ของเขาว่าเขาจะแต่งงานกับแคมมี่ แมรี่ก็เลยรีบแย้งว่าแม่ไม่เห็นด้วย ตอนนี้พี่ชายของลูกหายตัวไปไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไง แต่ลูกจะจัดงานแต่งกับแคมมี่เนี่ยนะ แมรี่ได้บอกว่าเมื่อคืนนี้ แม่ได้ยินแคมมี่อุทานว่าเธอฆ่าชาเลนเจอร์ ก่อนที่แมรี่จะถามลูกชายว่าแกฆ่าพี่ชายของตัวเองหรือเปล่า เออที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบว่าแมรี่ว่าพูดบ้าอะไรเนี่ย ทั้งๆที่ลูกชายของเรากำลังจะมีเรื่องดีพวกเขากำลังจะแต่งงานกัน แต่คุณดันมาบอกว่าลูกชายของเราฆ่าพี่ชายตัวเองเนี่ยนะ แต่ทว่าแมรี่ก็ไม่ยอมหยุดและบอกว่าเธอไม่อยากให้ทอดแต่งงานกับแคมมี่ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ดูร้ายกาจและชักจูงลูกไปในทางไม่ดี เอลที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกว่าผมทนไม่ไหวอีกต่อไปผมจะหย่ากับคุณ สักพักหนึ่งทอดก็ได้รับข่าวดีจากตำรวจ ว่าพวกเขาสามารถจับตัวชายวิกลจริตคนหนึ่งได้ ซึ่งชายคนนี้เพ่นพ่านอยู่ที่ริมทะเลสาบเมื่อหลายวันก่อน และเขาน่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยในการฆ่าชาเลนเจอร์กับมาชา เหตุการณ์ทุกอย่างทำท่าจะลงเอยไปได้ด้วยดี แต่กลับกลายเป็นว่าทอดเองทำใจไม่ได้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทอดได้บอกกับแคมมี่ว่าเขาฝันร้ายทุกคืน มิหนำซ้ำเขายังเห็นภาพหลอนเป็นพี่ชายกับมาชาอีกด้วย ทอดบอกกับแคมมี่ว่าเขาจะยอมรับสารภาพเรื่องนี้กับตำรวจ หลังจากนั้นทอดก็รีบขับรถไปที่สถานีตำรวจ แคมมี่ได้ขับรถไล่ตามมาและพยายามจะห้ามทอด แต่ทว่าทอดก็มาถึงสถานีตำรวจและเดินเข้าไปมอบตัว แคมมี่ที่เห็นแบบนั้นจึงได้รีบขับรถพุ่งเข้าชนเขา ตำรวจที่อยู่ในที่เกิดเหตุได้ยกปืนขึ้นมาเล็งใส่เธอ แต่ทว่าแคมมี่ก็บอกทอดว่าอย่าสารภาพนะ เธอพยายามอ้อนวอนให้ทอดเปลี่ยนใจและกลับไปอยู่กับเธอ แต่ทว่าทอดก็บอกว่าผมขอเลิกกับคุณ และงานแต่งงานของเราจะไม่เกิดขึ้น สักพักหนึ่งก็มีเสียงปืนดังขึ้นมา เป็นแคมมี่ที่จัดการลั่นไกใส่หัวของทอดและตำรวจ ก่อนที่เธอจะหลบหนีไปจากที่เกิดเหตุ หนึ่งปีผ่านไปเอลได้เข็นรถเข็นของใครบางคนออกมา เป็นทอดที่ถูกยิงที่หัวแต่เขายังไม่ตาย แต่เขาก็ต้องสมองเสื่อมและกลายเป็นคนพิการตลอดชีวิต ทอดได้ถามกับพ่อว่าแม่อยู่ที่ไหน เอิร์ลก็เลยบอกว่าพวกเราหย่ากันแล้ว ตอนนี้ชาเลนเจอร์ตายแล้ว ส่วนแคมมี่ก็หายตัวไปไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนกันแน่ ถึงแม้ว่าทอดจะสูญเสียความทรงจำไปบางส่วน แต่เขาจะไม่มีทางลืมชื่อผู้หญิงคนนี้อย่างแน่นอน ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นภาพยนตร์ระทึกขวัญออกแนวตลกนิดๆ แต่ทว่ากลับมีการดำเนินเรื่องที่สนุกมากๆ เหมือนกับว่าคู่รักคู่นี้จะจัดการปัญหาอะไรไปสักอย่าง แต่ก็มักจะมีปัญหาใหม่ขึ้นมาแทนที่อยู่เสมอ พอพลั้งมือฆ่าพี่ชายแฟนพี่ชายก็สงสัย พอฆ่าทั้งคู่ตายเพื่อนของพี่ชายก็มางานปาร์ตี้เฉยเลย หลังจากที่ฆ่าปิดปากเพื่อนของพี่ชายที่รู้มากแล้ว เพื่อนของพี่ชายคนนั้นก็ยังไม่วายโทรแจ้งตำรวจว่ามีคนหายไป สุดท้ายแล้วเรื่องราวก็บานปลายใหญ่โต จนถึงขั้นลากพ่อกับแม่เข้ามาเกี่ยว และถึงแม้ท้ายที่สุดแล้วสองคู่รักจะสามารถจัดการปัญหาของพวกเขาได้ แต่ความเป็นจริงแล้วทอดก็ไม่สามารถทำใจยอมรับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ ชีวิตของเขาไม่มีความสุขหลังจากที่ฆ่าพี่ชายตาย ทอดจึงอยากยุติเรื่องนี้ด้วยการยอมรับสารภาพกับตำรวจ ซึ่งนั่นก็แน่นอนว่ามิวหรือว่าแคมมี่จะเห็นด้วย บทสรุปในตอนสุดท้ายจึงค่อนข้างจะสมเหตุสมผล ถือว่าเป็นหนังระทึกขวัญอีกเรื่องที่ดูสนุกมากๆ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Cottage Country ซึ่งหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบายครับ